สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ มื้อนี้เอมี่สิพามาเลาะเล่นเมืองแมสบวก ประเทศเยอรมนี เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่เก่าแก่ เป็นเมืองน้อยๆ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวกันเนาะ เมืองนี้ก็มีมนต์เสน่ห์ เฮือนคนหรือว่าตึกก็สิออกสไตล์เก่าแก่ แล้วก็ตกแต่งไปด้วยดอกไม้อย่างสวยงามเลย เพิ่นก็ยังมีปราสาทเก่าแก่อยู่นี่ไปนำ คนก็เลยนิยมพากันมาเที่ยว เมืองนี้ก็อยู่ตอนใต้ของประเทศเยอรมนี ติดกับทะเลสาบบูเดนเซ หรือว่าเลคคอนสตันเนาะ ทะเลสาบบูเดนเซนี่ก็เชื่อมต่อสามประเทศเลย ประเทศเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ออสเตรีย เพิ่นว่าช่วงหน้าร้อนนะ คนนิยมพากันมาเที่ยวสุดๆเลย ช่วงหน้าร้อนนี่เพิ่นก็สิประดับประดาตกแต่งไปด้วยดอกไม้ตามเฮือนคนหรือว่าตึกนะ งามๆ เพิ่นว่า อันนี้เท่าที่แม่ย่าเอมี่เว้าสู่ฟังเนาะ แม่ย่าเอมี่ลาวหลงใหลเมืองนี้นี่ที่สุดเลยทุกคน ลาวมานี่ 10 กว่าปีแล้ว ลาวมาคู่ปีคู่ปี ปีนี้ลาวมาสองเทื่อแล้วทุกคน ลาวก็เลยอยากชวนเอมี่กับพ่อใหญ่มาเที่ยวเนาะ ลาวว่ามันกะเป็นตาเที่ยวเป็นตาย่างหั้นนะ มันกะมีเรื่องราวเก่าแก่อีหยังของเพิ่นแหละ แต่ว่าส่วนโตเอมี่ก็บ่ค่อยฮู้ดอก พ่อใหญ่ลาวก็สิฮู้อยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวแบบมักอ่านพวกประวัติศาสตร์น่ะนะทุกคน เอมี่ก็มาครั้งแรกก็ประทับใจสุดๆเลย ที่เฮามาย่าง อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆเนาะทุกคน ช่วงเช้าๆคนก็ยังบ่หลาย ร้านค้าเพิ่นก็ยังบ่เปิดหั้นนะ แต่ว่าคันผู้ใดมาเที่ยวเมืองนี้ เอมี่ก็อยากขอแนะนำมาเที่ยวช่วงเช้าแบบนี้แหละทุกคน จั่งแบบฮู้ทางถ่ายรูป ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอไปหั้นนะ จั่งบ่ค่อยติดคนปานใดเนาะ มาเที่ยวช่วงนี้ก่อนจะเข้าหน้าหนาวนี่ก็ยังงามอยู่ทุกคน คือแบบพวกต้นไม้นะมันก็เปลี่ยนสีเนาะ มันก็หลากหลายสีนะ ก็สะท้อนใส่กับตึกเก่าๆนะ ก็งามๆทุกคน อันนี้ก็เป็นวิวเป็นบรรยากาศแม่น้ำโบเดนเซเนาะทุกคน ก็งามคือกัน บัดนี้เฮาก็เลยพากันมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เนาะ เมืองนี้สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ปกครอง คือแบบเพิ่นมีคิงของเมืองเพิ่นเองหั้นนะ สถานที่นี่ก็เป็นสถานที่คิงของเมืองนี้เพิ่นอาศัยอยู่เนาะ เฮาก็ซื้อตั๋วเข้ามาแหละทุกคน แต่ว่าเอมี่ก็บ่ฮู้ว่าจ่ายไปเท่าใดเนาะ พ่อใหญ่เป็นคนแบบจัดการเนาะ ส่วนโตข้อยก็คือแบบติดตามเพิ่นอย่างเดียวล่ะ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังดอกข้อยก็ได้ทุกคน เข้ามาในนี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ของเพิ่นสมัยแต่กี้หั้นนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอมี่ก็คิดว่าเพิ่นคือแบบบ่ได้ใช้งานแล้วล่ะ เท่าที่สังเกตเบิ่งหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นปิดตายไปเลยเนาะ ก็เลยพากันย่างเลาะออกมาข้างนอก อันนี้ก็เป็นกังหันน้ำ แต่ว่าก็บ่มีน้ำเนาะ มันคือเป็นแห้งๆแล้งๆ มื้อนี้ช่วงจะเข้าหน้าหนาวนี่ก็ได้ทุกคน บัดนี้เฮาก็เลยพากันมาเลาะแถวแม่น้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นวิวเป็นบรรยากาศดีคือกัน ก็สิพากันมาหาเลาะกินข้าวแล้วบัดนี้นะทุกคน กินอาหารเที่ยงเนาะ ทริปนี้แม่ย่าเป็นคนจัดการเบิดทุกคน ร้านอาหารลาวก็เลือกเองเบิด ลาวพาย่าง พาเลาะ แล้วก็พาเที่ยวเนาะ ลาวก็แบบอยากให้ของขวัญเอมี่กับพ่อใหญ่แหละทุกคน เฮาก็มาเที่ยวโซนนี้นะกะ 3 คืน แล้วกะ 4 มื้อ แม่ย่าเป็นคนจัดการเองเบิด จ่ายให้หั้นนะทุกคน ลาวก็ว่าให้ของขวัญเอมี่กับพ่อใหญ่ครบรอบวันแต่งงานของเฮาหั้นล่ะทุกคน แล้วคลิปนี้เอมี่ก็อยากขอขอบใจสำหรับคำอวยพรทุกๆคนที่มีเข้ามาให้เอมี่กับพ่อใหญ่เด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ